คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมคนจีนหลายบ้านดูธรรมดาธรรมดา แต่พอรู้ตัวอีกทีเขามีเงิน มีธุรกิจ มีที่ดิน เขาไม่ได้หาเงินเก่งที่สุดค่ะ แต่เขาคิดเรื่องเงินไม่เหมือนเรา วันนี้ Happiness Success จะพาคุณไปดู 3 วิธีคิดแบบคนจีนที่ทำให้เขารวยได้แบบเงียบๆ เข้าใจง่ายใช้ได้จริง โดยไม่จำเป็นต้องรอให้รวยก่อน คนจีนส่วนใหญ่มักมีหลักคิดง่ายๆ ข้อแรกคือ เก็บก่อนใช้ ไม่ใช่เหลือค่อยเก็บ สมมุติได้เงินมา 100 บาท พวกเขาจะกันไว้ก่อนเลย 20-30 บาท ที่เหลือค่อยคิดว่าจะใช้อะไร เพราะเขาเชื่อว่าเงินเก็บคือรากฐานของความมั่นคง ไม่ใช่ของแถมตอนที่ใช้แล้วเหลือ วิธีนี้ไม่ต้องมีรายได้เยอะ ก็ทำได้เลยตั้งแต่เดือนนี้ ข้อที่ 2 คือไม่ใช้เงินอวดคนอื่น คนจีนจะไม่เน้นโชว์ว่าใช้ของแพงหรือไลฟ์สไตล์หรูๆ เขาใช้เงินเงียบๆ เพื่อเก็บสะสม เพื่อซื้อของที่สร้างรายได้ เช่น ที่ดิน กิจการ หรือการศึกษา เพราะสำหรับเขาเงินที่ดูเงียบๆ คือเงินที่มีพลัง และไม่ต้องให้ใครรู้ว่าเรามีเท่าไหร่ ขอแค่เราคุมมันได้ก็พอ วิธีคิดที่ 3 คือ ใช้เงินซื้อโอกาส ไม่ใช่แค่ของ คนจีนมักเอาเงินไปลงกับสิ่งที่สร้างกำไรในอนาคต เช่น ซื้อของมาขาย เปิดร้านเล็กๆ หรือส่งลูกเรียนเพื่อ upskill พวกเขาไม่ซื้อของที่หมดค่าเร็ว แต่เลือกสิ่งที่ปลูกได้งอก เหมือนเมล็ดที่ออกดอกในอนาคต ถามตัวเองง่ายๆก่อนใช้เงิน สิ่งนี้ทำให้เราโตขึ้นไหม ถ้าใช่ คุ้ม เรามาสรุปกันนะคะ คนจีนที่รวยแบบเงียบๆ มี 3 วิธีคิดแบบง่ายๆ เก็บก่อนใช้ ไม่ใช้เงินอวด ใช้เงินเพื่อสร้างโอกาส ไม่ต้องเปลี่ยนชีวิตเยอะค่ะ แค่เปลี่ยนวิธีคิดก็เริ่มเก็บเงินได้ตั้งแต่เดือนนี้เลย ถ้าคุณชอบแนวคิดแบบนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Happiness Success เราจะมาเล่าเรื่องการเงินให้เข้าใจง่าย ไม่เน้นสูตรรวยเร็ว แต่เน้นรวยช้าแต่ชัวร์แบบคนธรรมดาธรรมดาอย่างพวกเราค่ะ